โอ้ย ขอบคุณนะคะคุณแม่
ว่าแต่คุณแม่ให้เงินพวกเราทำไมเหรอคะ ตั้งคนละเป็นล้าน
พวกแกทุกคนต้องเอาเงินที่ฉันให้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ แล้วแม่จะหาคนที่เหมาะสมเพื่อมาเป็นผู้บริหารงานต่อจากแม่
ค่ะคุณแม่ พี่หมูมัวแต่ยืนทื่อเลยไม่ได้เงินสักบาทสมหน้า
คนอย่างพี่หมูอ่ะปัญญาจะแย่งเงินแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย คุณแม่ไม่มีทางปล่อยให้บริหารงานหรอก
ไปใช้เงินให้สบายใจดีกว่า
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนด้วยนะครับ บาทสองบาทก็ได้ครับ พี่ครับพี่ครับทำบุญให้คนยากคนจนด้วยครับ
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนหน่อยจ้า ข้าวยังไม่ได้กินเลยห้าบาทสิบบาทก็ได้จ้า
จะเอาไปไหนนี่นะ
หนู
นี่แกขอทานภาษาอะไรของแกเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังเดินอยู่
ป้าขอโทษจ้า ป้าขอเงินหนูหน่อยได้ไหมป้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
ใครเป็นหลานแก ฉันไม่นับญาติกับคนอย่างพวกแกหรอกนะไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน เฮ้ย โดนชุดฉันสกปรก
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
จ้าขอบใจจ้า
ช่วยบริจาคเงินให้หน่อยนะครับ ผมกับป้าหิวมากเลย กี่บาทก็ได้ครับ
ทำตัวโลกโลกยังไม่พอ ยังจะมาขอเงินฉันอีกเหรอ ถ้าฉันจะให้อะไรพวกแก ก็คงจะเป็นเศษขยะในก้นกระเป๋าของฉันเท่านั้นแหละ
โอ้ย
เป็นไรหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
ผมปวดท้องมากเลยครับป้า
อดทนไว้ก่อนนะพ่อหนุ่ม
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมปวดท้องมากเลยครับ
สงสัยพ่อหนุ่มคนนี้เขายังไม่ได้กินอะไรนะจ๊ะ
ข้างหน้าน่าจะมีร้านอาหารอยู่ มาค่ะเดี๋ยวหนูพาไปกิน
ขอบคุณมากนะครับ
ค่อยๆลุกนะพ่อหนุ่ม
ค่อยๆค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
ใจเย็นๆกันนะคะ ไม่ต้องรีบกินกันก็ได้ เดี๋ยวติดคอ
ขอบใจมากนะหนู หนูนี่เป็นคนจิตใจดีจริงๆเลย
จริงครับ ขอบคุณนะครับที่พาพวกเรามาเลี้ยง ผมเกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยได้กินอาหารดีๆพวกนี้เลย แล้วก็ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือของคุณในครั้งนี้ พวกผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องอดไปอีกกี่วัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี แล้วก็เต็มใจช่วย พวกคุณกินได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
แล้วหนูไม่รังเกียจพวกเราเหรอ เลี้ยงข้าวขอทาน แล้วยังมานั่งร่วมโต๊ะอีก
ไม่รังเกียจเลยค่ะ คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ฐานะ หรือการแต่งตัวภายนอก แต่มันวัดกันที่ความดี แล้วก็คุณค่าทางจิตใจต่างหากค่ะ
ฉันดีใจจริงๆที่ในสังคมนี้ยังมีคนดีๆอย่างหนูหลงเหลืออยู่
ถ้าไม่รังเกียจ เดี๋ยวฉันจะลองหางานให้พวกคุณสองคนดูนะคะ พวกคุณจะได้มีอาชีพ และสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้
ขอบใจอีกครั้งนะหนู
ขอให้สิ่งที่คุณทำในวันนี้ส่งผลดีในวันข้างหน้านะครับ
ขอบคุณนะคะ ทานต่อเลยค่ะ ถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้นะคะ
จ้า
ครับ
ค่ะ
โหย เกิดเป็นลูกคนรวยมันดีจริงๆ จะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีวันหมด นี่ขนาดยังไม่ได้บริหารแทนคุณแม่ ยังซื้อได้เยอะขนาดนี้ แล้วถ้าได้ขึ้นแท่นเป็นประธาน จะซื้อได้เยอะขนาดไหนเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คอลเลกชันใหม่เลยนะเนี่ย อันนี้ก็ด้วย
อืม กล่องนี้ให้พี่มิวกล่องนี้ให้พี่ปีเตอร์กล่องนี้ให้น้องบอล เอ เหลือใครอีกนะ อ๋อ น้องมะเดี่ยว เงินแค่นี้ฉันให้ผู้ชายได้สบายอยู่ละ ถ้าหมดก็แค่ขอคุณแม่ใหม่ไม่มีคำว่าไม่พอ
หลังจากที่ฉันให้เงินพวกแกไป ตอนนี้ฉันก็ตัดสินใจได้แล้ว ว่าใครควรจะมารับช่วงต่อจากฉัน ว่า หยก
ขอบคุณค่ะคุณแม่ พวกเราจะบริหารงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หนูคิดไว้อยู่แล้วค่ะว่าคุณแม่ต้องไว้ใจพวกหนู
เปล่า ฉันจะบอกว่าพวกแกทั้งสองคนยังไม่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้บริหาร ซึ่งคนที่ฉันจะให้มาดำรงตำแหน่งแทนฉัน คือลูกหมูต่างหาก
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะคุณแม่
นั่นน่ะสิคะ พี่หมูอ่อนแอปวกเปียกแบบนี้ จะไปบริหารอะไรได้
มันก็ยังดีกว่าคนที่แข็งกระด้างไม่เห็นใจคนอื่นอย่างพวกแก
ผมก็ยืนยันอีกเสียงครับ
นี่มันไอ้ขอทานคนนั้นนี่
จริงด้วย นี่คุณแม่เล่นอะไรกันอยู่คะ
ฉันไม่ได้เล่น ฉันแค่ทดสอบพวกแก มาแล้วเหรอคุณชัด
ครับคุณหญิง คุณหญิงมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันจะทดสอบลูกๆ จะขอแรงคุณชัดให้มาช่วยฉันหน่อย
ได้ครับคุณหญิง
ใครกันนะที่ฉันควรจะยกตำแหน่งให้
นี่ทำไมคุณแม่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยคะเนี่ย
นั่นสิคะ คุณแม่จะให้หนูบริจาคให้ขอทานกี่บาท คุณแม่ก็บอกมาเลย ขนาดผู้ชายหนูก็เลี้ยงมาแล้ว แค่ขอทานกระจอกกระจอกทำไมหนูจะไม่มีปัญญาให้
ก็เพราะพวกแกมีความคิดที่ต่ำตมแบบนี้ไงฉันถึงต้องใช้วิธีนี้ ต่อไปนี้พวกแกจะต้องไปเรียนรู้และใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เพราะฉันจะตัดบัตรเครดิตและยึดรถพวกแก จะได้รู้รสชาติการใช้ชีวิตไม่อย่างนั้นพวกแกก็จะเกาะฉันกินไปตลอด ลูกหมู ต่อไปนี้แม่ฝากบริษัทไว้ในมือหนูด้วยนะลูก
ค่ะ คุณแม่ นี่เธอซุ่มซ่ามไปทำอะไรของเขาพังเนี่ย
เอ้า ทอง นี่มันทองทั้งนั้นเลยนี่ ทอง ทองแท้ด้วย
ทองเต็มไปหมดเลยของใครอ่ะ
เบาๆสิทุกคนเขาก็ไม่ได้ยินหมดหรอก นี่ทองเยอะขนาดนี้แล้วเราจะเอาไงกันดีอะ
ถามโง่ๆก็เห็นเห็นอยู่ว่าฟ้าเขาประทานทองมาให้เราแล้ว เธอดูสิแค่สร้อยเส้นนี้เส้นเดียวก็ไม่ต้องทำงานไปอีกทั้งชาติ
จริงด้วยถ้าฉันเอาไปขายฉันก็จะได้หลายตังค์แล้วฉันก็จะเป็นคนรวย
เอาสิงั้นเรามาแบ่งกัน
ได้
อันนี้ก็สวย ฉันจะวันไหนดีเนี่ย อันนี้ก็สวยอันนี้ก็ดี เอาทั้งสองเส้นเลยแล้วกัน เอ้ายืนบื้ออยู่ทำไมล่ะมาเลือกสิ
ฉันไม่เอาด้วยหรอก
เอ้าทำไมล่ะทองมีตั้งเยอะตั้งแยะถ้าแกลองหาในห้องนี้ดีๆแกอาจจะเจออีกก็ได้นะ
ใช่ ห้องนี้เป็นกุสมบัติเป็นห้องเก็บทองคำของท่านประธาน
อย่าเล่นตัวไปหน่อยเลยนะแกเองก็เป็นแค่แม่บ้านไม่อยากจะเปลี่ยนฐานะเป็นคนรวยกับคนอื่นเขาบ้างหรือไง มาร่วมมือกับพวกเราสิจะได้รวยไปด้วยกัน
หึ ยังไงฉันก็ไม่ทำ พวกเธอเองก็หยุดเถอะ เรามาสมัครเป็นแม่บ้าน เขาให้เรามาทดลองทำความสะอาด เราก็ควรจะโฟกัสแค่นั้นไม่ใช่หรอ
นี่เธอบ้าปะเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอว่ากองเงินกองทองพวกนี้ถ้าเธอได้ไปชีวิตนี้เธอไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ใช่ แกไม่เบื่อเหรอที่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานงกๆไปวันๆเนี่ยแหละโอกาสทองของแท้
ฉันไม่เบื่อหรอก ถึงแม้งานแม่บ้านจะเป็นงานที่ต้องใช้แรง แต่มันก็เป็นงานที่สุจริต ถ้าเราตั้งใจทำงาน ฉันเชื่อว่าสักวันผลมันจะออกมาดีเอง โดยที่เราไม่ต้องใช้วิธีนี้
อ้อยเข้าปากช้างทั้งที ถ้าจะไม่ให้เคี้ยวอ้อย เราเลือกไปเคี้ยวเอื้องแบบแก มันคงจะไม่ได้หรอกนะ
แกตัดหนทางรวยของแกเองนะ อยากเป็นคนดีมากนะ ก็ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไปก็แล้วกัน
ช่างมันเถอะ เรามาแบ่งทองของเรากันต่อดีกว่า
เรียบร้อย
ไป เราไปกันดีกว่า ก่อนที่ใครจะเข้ามาเห็น
ไป นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยหลบไป
ไม่ ฉันอยากจะเตือนพวกเธอเป็นครั้งสุดท้าย กลับตัวกลับใจตอนนี้มันยังไม่สายนะ
กลับตัวก็โง่สิ พวกฉันมาไกลถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ยอมปล่อยให้ทางสบายหลุดมือหรอก
ถ้าไม่ร่วมมือก็อย่ามาขวางทาง พวกฉันบอกให้หลบไปไง ไป
หืมฉันบอกให้ถอยไปโอ๊ย
สมน้ำหน้า ร่วมมือกับพวกฉันตั้งแต่แรกก็จบแล้ว เชิญเป็นคนดีที่อดอดอยากอยากต่อไปเถอะ
พวกฉันขอตัวไปใช้ชีวิตที่สุขสบายก่อนนะ บ๊ายบาย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะรีบเปิดประตูเข้าสิ อุ้ยถอยไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไป เฮ้ยเปิดไม่ได้จริงๆด้วยอ่ะ
จะรีบไปไหนกันล่ะครับ
เออเออคือ แกตอบสิ
เออคือ เรา คุณกันพศคะสองคนนี้มีคุณสมบัติไม่เหมาะกับการเป็นแม่บ้านของบริษัทเรานะคะ
ครับ ผมเห็นด้วยกับคุณหยกครับ
คุณโยก คุณกันพลพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
นี่ แกไม่ได้มาสมัครเป็นแม่บ้านของพวกฉันเหรอ
ใช่ ฉันเป็นคนตัดสินพวกเธอต่างหาก
ท่านประธานครับ ตอนนี้แม่บ้านที่มาสมัครงานรออยู่ข้างล่างแล้วนะครับ
ดีมาก พวกนั้นรู้แล้วใช่ไหมว่าจะมีฉันไปทดลองงานด้วยอีกคน
ครับ ผมจัดการให้แล้วครับ แต่ท่านประธานแน่ใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าจะทดสอบตำแหน่งแม่บ้านด้วยตัวเอง
แน่ใจสิ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าใครที่เหมาะสม
รับทราบครับท่านประธาน ถ้าท่านประธานไม่ใช้วิธีนี้ ก็คงจะไม่รู้ว่าพวกเธอนิสัยยังไง
วาขอโทษนะคะท่าน วาหน้ามืดไปเอง วาสำนึกผิดแล้วค่ะ เออ นี่ค่ะทองฝนคืนให้หมดแล้วนะคะ อย่าเอาเรื่องฝนเลยนะคะท่าน
มาคิดได้ตอนนี้มันก็สายไปแล้วล่ะ นี่แหละคือบทสรุปของคนโลภอย่างพวกเธอ คุณกันพศคะ ช่วยแจ้งตำรวจมาจับสองคนนี้ทีนะคะ
ได้ครับท่านประธาน
ตำรวจ ไม่นะคะฉันไม่อยากถูกจับ จับไอ้นี่คนเดียวเลยค่ะ มันคือตัวต้นเรื่องเฮ้ยแกจะมาโทษฉันคนเดียวได้ยังไงล่ะ แกกับฉันก็ร่วมมือกันนั่นแหละ โถเอ้ย แทนที่จะมีอาชีพสุจริตดีๆทำ ไม่น่าตัดอนาคตตัวเองแบบนี้เลย
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 